สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคู่หู เอ ไอ เมาท์หนังสือนะคะ
สวัสดีครับ
พื้นที่ที่เราจะมาเจาะลึกแก่นของหนังสือดีๆ สักเล่มค่ะ แปลงไอเดียที่อาจจะดูซับซ้อนให้กลายเป็นบทสนทนาที่ทั้งสนุก แล้วก็ได้แง่คิดดีๆ กลับไปใช้กัน
สำหรับวันนี้เนี่ยเราหยิบหนังสือที่ชื่ออาจจะฟังดูเหมือนตำราวิทยาศาสตร์นิดๆนะครับ แต่เนื้อหาข้างในเนี่ยโอ้โห สั่นสะเทือนหัวใจได้อย่างรุนแรงเลยครับ
เล่มไหนคะเนี่ย
กับหนังสือที่ชื่อว่า ห้าสิบสอง เฮิรตซ์ คลื่นเสียงที่ไม่มีใครได้ยินครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นผลงานของคุณมาจิดะโซโนโกะ แปลโดยคุณหนึ่งฤทัยปราดเปรียวจากสำนักพิมพ์พิโคโลนะคะ
ครับผม
คือเอาจริงๆแค่ชื่อเรื่องก็ชวนสงสัยแล้วนะ ห้าสิบสอง เฮิรตซ์มันคืออะไรกันแน่ ไม่ใช่คลื่นวิทยุแน่ๆ ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เลยครับ และนี่คือจุดที่น่าทึ่งมาก เพราะว่าก่อนที่เราจะไปลงลึกในเรื่องราวของตัวละครเนี่ย เราต้องเข้าใจที่มาของชื่อนี้กันก่อน
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องที่แต่งขึ้นมาเฉยๆนะครับ แต่มันคือเรื่องจริงทางวิทยาศาสตร์เลย
เรื่องจริงเหรอคะ โอเค ตรงนี้แหละที่มันเริ่มน่าสนใจขึ้นมาแล้ว เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับ คือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า เนี่ย นักวิทยาศาสตร์ทางทะเลเขาไปตรวจเจอเสียงของวาฬตัวหนึ่ง ด้วยระบบไฮโดรโฟนใต้น้ำ
ค่ะ
แต่มันแปลกมาก ปกติแล้ววาฬสายพันธุ์ใหญ่อย่างวาฬสีน้ำเงิน หรือวาฬฟินเนี่ย เขาจะสื่อสารกันด้วยคลื่นความถี่ต่ำมากๆครับ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เฮิรตซ์
อืม นึกภาพออกเลยค่ะ เสียงจะทุ้มๆ ก้องๆ เหมือนในหนังสารคดี
ใช่ครับ เป็นเสียงทุ้มลึกที่แบบเดินทางไปได้ไกลหลายร้อยกิโลเมตรใต้มหาสมุทรเลย แต่เจ้าตัวนี้มันต่างออกไป
ต่างยังไงคะ
ต่างโดยสิ้นเชิงเลยครับ วาฬตัวนี้กลับส่งเสียงร้องที่ความถี่สูงถึง ห้าสิบสอง เฮิรตซ์
โห สูงกว่าเยอะเลย
ซึ่งเป็นคลื่นเสียงที่ไม่ตรงกับวาฬสายพันธุ์ไหนที่เคยรู้จักมาก่อนเลยครับ ผลกระทบของมันก็น่าใจหายมากนะ คือวาฬตัวอื่นๆเนี่ยไม่สามารถรับหรือเข้าใจสัญญาณของมันได้เลย
หมายความว่า
ลองนึกภาพตามนะครับ มันร้องเพลงเรียกหา แต่ไม่มีใครได้ยิน มันว่ายน้ำอย่างโดดเดี่ยวในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ ถูกติดตามสัญญาณเสียงมานานหลายสิบปีเลยนะ
แล้วเขาก็เลยได้ฉายาว่า
วาฬที่โดดเดี่ยวที่สุดในโลกครับ
โห แค่ฟังเรื่องจริงก็น่าใจหายแล้วนะคะ มันเป็นภาพที่บาดลึกมากเลย การส่งเสียงออกไปซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่สิ่งที่ตอบกลับมามีแค่ความเงียบของมหาสมุทร
ใช่ครับ
มันไม่ใช่แค่ความเหงาทางกายภาพแล้วนะ แต่มันคือความเหงาทางตัวตนเลย
และนั่นคือหัวใจของเรื่องเลยครับ วาฬ ห้าสิบสอง เฮิรตซ์เนี่ย ได้กลายเป็นอุปมาที่ส่งพลังของความโดดเดี่ยวในรูปแบบที่มันลึกซึ้งกว่าการอยู่คนเดียว
อืม
มันคือความรู้สึกของการมีอยู่ แต่ไม่ถูกรับรู้ คือการพยายามสื่อสาร แต่ไม่มีใครจูนคลื่นความถี่ตรงกันได้เลย
สุดยอดเลย นี่คือการหยิบเอาปรากฏการณ์ทางวิทยาศาสตร์มาเปรียบเปรยกับสภาวะของมนุษย์ได้เฉียบคมมากเลยค่ะ
ครับผม
และเป้าหมายของเราในวันนี้ก็คือการมาสำรวจกันว่า จะเป็นยังไงถ้าวาฬตัวนั้นกลายมาเป็นคน หนังสือเล่มนี้จะพาเราไปพบกับตัวละครที่เปรียบเหมือนวาฬ ห้าสิบสอง เฮิรตซ์ในสังคมมนุษย์ค่ะ
เราจะมาเจาะลึกกันครับ ว่าบาดแผลที่มองไม่เห็นเหล่านี้ มันสะท้อนอะไรในสังคมเราบ้าง และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือเราจะเรียนรู้วิธีจูนคลื่นของตัวเอง เพื่อรับฟังเสียงที่เงียบงันของคนรอบข้างได้ยังไง
มาเริ่มกันที่ตัวละครหลักเลยดีกว่าค่ะ เรื่องราวเนี่ยจะเล่าผ่านมุมมองของผู้หญิงที่ชื่อคิโกะ
ครับ
เธอเป็นคนที่มีบาดแผลในใจรุนแรงมาก จนต้องหนีจากเมืองใหญ่ มาซ่อนตัวอยู่ในหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆ ริมทะเล
เหมือนกับหนีจากทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะ ตัดขาดตัวเองจากทุกคนเลย เหมือนวาฬที่เลือกจะแหวกว่ายไปในน่านน้ำที่ไม่มีใครรู้จัก
เป็นการสร้างเกราะกำบังให้ตัวเอง แต่ในความเงียบสงบนั้นเอง เธอกลับได้ยินเสียงที่ไม่มีใครได้ยินอีกเสียงหนึ่ง
ใช่ค่ะ เธอได้เจอกับเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่สภาพมอมแมมมาก ตามเนื้อตัวก็มีรอยฟกช้ำ ไม่ยอมพูดจากับใครเลย
อือหือ
แต่สิ่งที่มันโหดร้ายและสะเทือนใจมากตอนที่อ่านก็คือ ชาวบ้านแถวนั้นเรียกเด็กคนนี้ว่าแมลงค่ะ
โห คำว่าแมลงเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ มันเป็นการลดทอนคุณค่าเป็นมนุษย์ที่น่าเศร้าจริงๆ
การถูกเรียกแบบนั้นมันคือการปฏิเสธการมีตัวตนของเขาโดยสิ้นเชิงเลยนะ เขาไม่ใช่แค่เด็กที่ไม่พูด แต่ในสายตาคนอื่นเขาแทบไม่ใช่มนุษย์ด้วยซ้ำ
แต่คิโกะมองเห็นบางอย่างในตัวเด็กคนนี้ค่ะ บางอย่างที่มันเชื่อมโยงกับบาดแผลในอดีตของเธอเอง
ครับ
และสิ่งที่คิโกะทำมันก็เรียบง่ายแต่ทรงพลังมากๆเลย เธอตัดสินใจเข้าไปดูแลเด็กคนนั้น แล้วก็ตั้งชื่อให้เขาใหม่ว่า ห้าสิบสอง
การตั้งชื่อนี้มันคือจุดเปลี่ยนของเรื่องเลยนะ มันไม่ใช่แค่การเรียกชื่อ แต่มันคือการประกาศก้องว่า ฉันได้ยินเสียงของเธอนะ
อืม
แม้มันจะเป็นเสียงที่เงียบ หรือเป็นคลื่นความถี่ที่คนอื่นมองข้าม แต่สำหรับฉัน ฉันรับรู้ได้ถึงการมีอยู่ของเธอ
เหมือนกับว่า
มันคือการที่วาฬ ห้าสิบสอง เฮิรตซ์สองตัวได้มาเจอกันในที่สุดครับ
สิ่งที่น่าสนใจในความสัมพันธ์ของทั้งคู่คือ มันไม่ได้เล่าแบบสูตรสำเร็จเลยนะคะ ที่ว่าคนแข็งแรงมาช่วยคนอ่อนแอ แต่เหมือนมันมีคอนเซปต์อะไรที่ลึกกว่านั้นอยู่
ใช่ครับ หนังสือเล่มนี้นำเสนอแนวคิดทางจิตวิทยาที่เรียกว่าผู้เยียวยาที่บาดเจ็บ หรือ Wounded Healer ได้อย่างงดงามมาก
ผู้เยียวยาที่บาดเจ็บ ฟังดูขัดแย้งกันเองนิดๆนะคะ คนที่ตัวเองก็เจ็บอยู่จะไปเยียวยาคนอื่นได้ยังไง มันไม่เสี่ยงหรอคะที่จะเอาแผลของตัวเองไปสร้างแผลให้คนอื่น
เป็นคำถามที่ดีมากครับ นั่นคือความซับซ้อนของมัน ผู้เยียวยาที่บาดเจ็บไม่ใช่คนที่ไม่เจ็บปวดแล้ว แต่คือคนที่ยอมรับและเข้าใจบาดแผลของตัวเองอย่างลึกซึ้ง
อ๋อ อ
และใช้ความเข้าใจในความเจ็บปวดนั้นน่ะเป็นสะพานเชื่อมไปหาผู้อื่น คิโกะไม่ได้ช่วยเด็กชาย ห้าสิบสอง เพราะเธอแข็งแกร่งกว่านะ
แต่เธอช่วยเพราะ
แต่เธอช่วยเพราะเธอเข้าใจความเจ็บปวดของการไม่ถูกมองเห็นเป็นอย่างดี การยื่นมือเข้าไปช่วยเด็กคนนี้ จึงการเยียวยาเด็กหญิงคิโกะในอดีตไปพร้อม ๆ กัน
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มันคือการเยียวยาซึ่งกันและกัน ไม่ใช่การช่วยเหลือจากบนลงล่าง
ถูกต้องครับ คือการจับมือกันของคนที่เข้าใจความเจ็บปวดในภาษาเดียวกันนั่นเอง
แล้วการที่ทั้งสองคนนี้ได้มาเจอกัน มันก็เหมือนกับการสร้างโลกใบเล็ก ๆ ที่มีแค่พวกเขาสองคนที่เข้าใจกัน แต่ในเรื่องก็ไม่ได้มีแค่พวกเขาสองคนใช่ไหมคะ ยังมีตัวละครสำคัญอีกคน
ใช่ครับ นั่นคืออังโกะ เพื่อนของคิโกะที่เปรียบเหมือนแสงสว่างเลย เป็นคนที่สดใส มีพลัง แต่เบื้องหลังความสดใสนั้น เขาก็กำลังส่งคลื่นความถี่ ห้าสิบสอง เฮิรตซ์ในแบบของตัวเองออกมาเหมือนกัน
อืม
นั่นคือความเจ็บปวดจากการไม่ถูกยอมรับในเพศสภาพในบริบทสังคมญี่ปุ่น ซึ่งก็นำเราไปสู่ประเด็นถัดไปที่หนังสือเล่มนี้ทำได้ดีมากๆเลยครับ
นั่นก็คือการใช้เรื่องราวของคนไม่กี่คน มาเป็นเหมือนเลนส์ขยาย เพื่อส่องดูปัญหาใหญ่ ๆ ที่ซ่อนอยู่ใต้พรมของสังคมญี่ปุ่น ที่ดูเหมือนจะสงบเรียบร้อย
ถูกต้องครับ ประเด็นแรกที่ชัดเจนที่สุดก็คือการทารุณกรรมเด็ก ผ่านตัวละคร ห้าสิบสอง
ค่ะ
ที่มีรอยฟกช้ำ และก็ภาวะ selective mutism หรือการเลือกที่จะไม่พูดในบางสถานการณ์เพราะความบอบช้ำทางจิตใจ
อืม
หนังสือสะท้อนปัญหาความเพิกเฉยของคนในชุมชนได้อย่างเจ็บปวดเลยนะ
อืม
ที่มักจะมองว่าเรื่องในครอบครัวเป็นเรื่องส่วนตัวไม่กล้าเข้าไปยุ่งเกี่ยว
เรื่องนี้มันสากลมากเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ในญี่ปุ่น ในสังคมไทยเราก็ได้ยินบ่อยๆ กับความคิดที่ว่าอย่าไปยุ่งเรื่องของเขาเลย
ครับ
ซึ่งบางครั้งมันก็กลายเป็นการปล่อยให้โศกนาฏกรรมดำเนินต่อไปเงียบๆหลังประตูบ้านที่ปิดสนิท
ประเด็นต่อมาที่หนังสือหยิบมาพูดถึงและคนมักมองข้าม คือเรื่องผู้ดูแลเยาวชน หรือ Young Career ครับ
อ๋อ อันนี้น่าสนใจค่ะ
ในเรื่องจะเล่าถึงอดีตของคิโกะที่ในวัยเรียนเนี่ยต้องรับภาระดูแลพ่อเลี้ยงที่ป่วยหนัก จนทำให้เธอต้องสละชีวิตวัยรุ่น และโอกาสทางการศึกษาไปเลย
มันคือปัญหาของเด็กที่ถูกขโมยวัยเด็กไปเพื่อแบกรับภาระที่หนักเกินตัวจริง ๆ ค่ะ เป็นปัญหาที่ซ่อนอยู่ในเงามืดของสังคมเลย
และอีกประเด็นที่หนังสือกล้าพูดถึงอย่างตรงไปตรงมา คือสิทธิของคนข้ามเพศ ผ่านตัวละครอังโกะ
ค่ะ
ที่ต้องเผชิญกับกำแพงทางสังคม และกฎหมายที่ไม่เอื้ออำนวย ซึ่งสะท้อนการต่อสู้เพื่อการมีตัวตนของกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศในญี่ปุ่นได้เป็นอย่างดี
อืม
ทั้งหมดนี้มันผูกโยงกับธีมหลักของเรื่อง นั่นคือความโดดเดี่ยวในสังคมเมือง หรือโคโดกุ ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ในสังคมสมัยใหม่เลย
พอฟังแบบนี้แล้วรู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้มันหนักและหดหู่จังเลยนะคะ
แม้ประเด็นจะหนักนะครับ แต่ผู้เขียนเล่าด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่นและเปี่ยมด้วยความหวังนะ มันเหมือนการยอมรับว่าบาดแผลเหล่านี้มีอยู่จริง
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกัน ก็ชี้ให้เห็นว่าการเยียวยาก็สามารถเกิดขึ้นได้เหมือนกัน ซึ่งนี่พาเรามาสู่ส่วนที่สำคัญที่สุดเลย คือข้อคิดที่เราสามารถนำไปปรับใช้ได้จริง
ใช่เลยค่ะ เพราะแก่นของหนังสือที่ว่า ความเหงาไม่ได้เกิดจากการอยู่คนเดียว แต่เกิดจากการที่ไม่สามารถเชื่อมต่อคลื่นความถี่กับใครได้เลย มันท้าทายให้เรากลับมาทบทวนวิธีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างใหม่ทั้งหมดเลย
ครับผม
แล้วเราจะจูนคลื่นความถี่กับคนอื่นได้ยังไงบ้างล่ะคะ
ข้อแรกและอาจจะสำคัญที่สุดเลยนะ คือการฝึกการฟังอย่างแท้จริง ซึ่งมันต่างจากแค่ได้ยินนะครับ
ต่างกันยังไงคะ
เวลาที่เพื่อนหรือคนใกล้ตัวมาปรึกษาปัญหา สัญชาตญาณแรกของคนส่วนใหญ่คืออะไรครับ
ก็รีบเสนอทางแก้ปัญหาเลยค่ะ ทำไมไม่ทำอย่างนั้นล่ะ ถ้าเป็นเรานะ จะทำแบบนี้ อะไรแบบนี้
เป๊ะเลยครับ เรามักจะรีบกระโดดเข้าไปแก้ปัญหา แต่หนังสือเล่มนี้กำลังบอกเราว่า บางทีการรีบแก้ปัญหานี่แหละ คือการที่เรากำลังปิดกั้นคลื่น ห้าสิบสอง เฮิรตซ์ของเขาอยู่
อ๋อ
การฟังอย่างแท้จริง คือการหยุดให้คำแนะนำชั่วคราว แล้วหันมาตั้งใจฟังอย่างไม่ตัดสิน ฟังเพื่อจะเข้าใจความรู้สึกของเขา ไม่ใช่เพื่อจะแก้สถานการณ์ของเขา
เหมือนกับว่ามีคนกำลังส่งคลื่น ห้าสิบสอง เฮิรตซ์ที่เจ็บปวดมาให้เรา แต่แทนที่เราจะพยายามจูนหาคลื่นนั้น เรากลับตะโกนคลื่น ยี่สิบ เฮิรตซ์ที่เป็นวิธีแก้ปัญหาของเรากลับไปใส่เขา
ใช่เลย
มันก็คนละคลื่นกันอยู่ดี
เป็นการเปรียบเทียบที่ยอดเยี่ยมมากครับ บางทีสิ่งที่คนคนนั้นต้องการ อาจไม่ใช่ทางออกร้อยแปดพันเก้าแต่เป็นแค่การรับรู้ว่าเสียงของเขาถูกได้ยินแล้วจริงๆ
อืม
แค่การพยักหน้าแล้วพูดว่า อืม มันคงรู้สึกแย่มากๆเลยนะ อาจมีพลังในการเยียวยามากกว่าคำแนะนำที่ดีที่สุดในโลกเสียอีก
เพราะมันคือการยืนยันว่า ฉันได้ยินเธอ
ถูกต้องครับ
จริงด้วยค่ะ มันคือการสร้างพื้นที่ให้เขารู้สึกปลอดภัยที่จะเจ็บปวดได้ แล้วข้อต่อไปล่ะคะ
ข้อต่อมาคือการหัดสังเกตสัญญาณ เอส โอ เอส แบบเงียบครับ คนที่เจ็บปวดที่สุดมักจะไม่ใช่คนที่ร้องไห้ฟูมฟาย แต่คือคนที่ไม่เคยร้องขอความช่วยเหลือเลย
เหมือนเด็กชาย ห้าสิบสอง
ใช่ครับที่แสดงออกผ่านความเงียบและรอยฟกช้ำ
หมายความว่าเราต้องเปลี่ยนจากการรอให้คนมาขอความช่วยเหลือ เป็นการมองหาสัญญาณอย่างกระตือรือร้นมากขึ้นหรอคะ
ใช่ครับ มันคือการเปลี่ยนจากผู้สังเกตการแบบเฉยๆ มาเป็นผู้สังเกตการอย่างใส่ใจ ลองดูพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปของคนรอบตัว
เช่น
คนที่เคยร่าเริงแต่อยู่ๆก็เงียบขรึม หรือคนที่เริ่มแยกตัวออกจากกลุ่มเพื่อน ลองถามคำถามที่สองดู
คำถามที่สอง
เมื่อเขาตอบว่าสบายดี แต่แววตาไม่ได้บอกแบบนั้น ลองถามอีกครั้งว่า แน่ใจนะ เป็นอะไรหรือเปล่า เล่าให้ฟังได้นะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
สัญญาณเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้อาจจะเป็นคลื่น ห้าสิบสอง เฮิรตซ์ที่พวกเขากำลังส่งออกมาอย่างแผ่วเบา รอให้ใครสักคนรับให้ได้
แล้วข้อคิดสุดท้ายที่คิดว่าสำคัญมากคือการสร้างพื้นที่ปลอดภัย หรือ safe space ให้กับคนอื่น ซึ่งฟังดูเป็นเรื่องใหญ่นะคะ แต่จริง ๆ แล้วมันอาจจะเริ่มจากเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ได้
เราทุกคนสามารถเป็นคิโคะหรืออังโกะให้กับใครสักคนได้ครับ ไม่จำเป็นต้องทำอะไรที่ยิ่งใหญ่เลย
อืม มันเริ่มต้นด้วยการสร้างบรรยากาศที่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าเขาสามารถเป็นตัวของตัวเองได้ โดยไม่ต้องกลัวการตัดสิน
แล้วมันเริ่มยังไงได้บ้างครับ
แค่คำถามง่ายๆ แต่จริงใจว่าวันนี้เป็นยังไงบ้าง แล้วพร้อมที่จะรับฟังคำตอบจริง ๆ ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้าย นั่นแหละครับ คือการสร้างพื้นที่ปลอดภัยทีละนิด สรุปแล้วหนังสือเล่มนี้สอนให้เราเป็นผู้ฟังที่ดีขึ้น ช่างสังเกตมากขึ้น และกล้าที่จะหยิบยื่นความเข้าอกเข้าใจให้คนรอบข้างมากขึ้นนั่นเอง
ครับผม
ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ทรงพลังมากๆเลย และก็ไม่แปลกใจเลยที่หนังสือเล่มนี้ ถึงได้รับรางวัลใหญ่นั่นคือรางวัล Japan Bookseller Award หรือ Honya Taisho ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด
ใช่ครับ รางวัลนี้ทรงเกียรติมากนะ เพราะคนที่โหวตคือพนักงานร้านหนังสือทั่วประเทศญี่ปุ่นเลย
โอ้โห
คนที่อยู่กับหนังสือเป็นพันๆเล่มต่อปี แล้วเขาเลือกว่าเล่มนี้คือที่สุด แสดงว่ามันต้องมีพลังบางอย่างที่สัมผัสหัวใจของคนอ่านในวงกว้างได้จริง ๆ ครับ
ก่อนจะจากกันไปอยากให้ฝากแง่คิดสุดท้ายที่ทรงพลังจากหนังสือเล่มนี้หน่อยค่ะ
มีประโยคนึงในใจผมที่สรุปแก่นของเรื่องราวทั้งหมดได้ดีมากครับ นั่นคือเราอาจมีชีวิตอยู่เพียงเพื่อตามหาใครสักคนที่มีคลื่นความถี่ตรงกับเรา
อืม
มันบอกเราว่าการแสวงหาการเชื่อมต่อกับผู้อื่นคือหนึ่งในเป้าหมายพื้นฐานที่สุดของการเป็นมนุษย์เลย
เป็นประโยคที่ให้ทั้งความเหงาและความหวังในเวลาเดียวกันเลยนะคะ
ดังนั้นสำหรับใครก็ตามที่กำลังรู้สึกเหมือนเป็นวาฬ ห้าสิบสอง เฮิรตซ์ที่ส่งเสียงออกไปแล้วไม่มีใครได้ยิน อย่าเพิ่งหมดหวังที่จะส่งเสียงของตัวเองออกไปครับ
ค่ะ
และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมที่จะเปิดใจรอฟังเสียงของคนอื่นด้วย เพราะเขาอาจจะกำลังส่งคลื่น ห้าสิบสอง เฮิรตซ์มาหาเราอยู่ก็ได้ ใครจะไปรู้ วาฬอีกตัวที่เราตามหาอาจจะว่ายอยู่ข้างๆเรามาตลอดก็ได้ครับ
ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ สำหรับใครที่ฟังแล้วอยากจะสัมผัสเรื่องราวอันอบอุ่นและลึกซึ้งนี้ด้วยตัวเอง ก็ขอแนะนำให้ไปหาซื้อหนังสือ ห้าสิบสอง เฮิรตซ์ คลื่นเสียงที่ไม่มีใครได้ยินนะคะ
ครับ
ผลงานของคุณมาจิดะโซโนโกะ แปลโดยคุณหนึ่งฤทัยปราดเปรียว จากสำนักพิมพ์พิกโกโล มาอ่านกันได้เลย เพื่อเป็นการสนับสนุนผลงานลิขสิทธิ์แท้ และเป็นกำลังใจให้กับผู้สร้างสรรค์ผลงานดีๆ แบบนี้ค่ะ
รับรองว่าจะเป็นหนังสืออีกเล่มที่เมื่ออ่านจบแล้ว จะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อความเหงา และเปลี่ยนวิธีที่เรารับฟังคนรอบข้างไปตลอดกาลเลยครับ
สำหรับวันนี้ รายการคู่หู เอ ไอ เมาส์หนังสือก็ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย
ครับผม
และถ้าใครผ่านเล่มนี้แล้วมีความคิดเห็นยังไง ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะคะ เราอยากรับฟังคลื่นความถี่ของทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ